คำทำนายของปีนักษัตริย์อื่นๆ เพื่อนๆสามารถรับชมได้โดยการกดลูกศรด้านขวามือของคำอธิบายใต้คลิปนี้ และเลือกคลิกลิงก์ปีนักษัตริย์ที่เพื่อนๆต้องการรับชมได้เลย ซึ่งทีมงานได้แนบลิงก์ไว้ให้ครบทั้ง สิบสอง นักษัตริย์เลยค่ะ คำทำนายตามตำราโหราศาสตร์จีนของคนเกิดปีวอก ประจำเดือนสิบจีน ปีเถาะ ทำนายตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ถึง หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถนนชีวิตของเจ้าชะตาปีวอกเดือนนี้กลับเข้าสู่เงามืดอีกครั้ง เนื่องจากดาวกัวฮู หรือดาวเจ้าแห่งคดีความ โคจรมาพิฆาตเพ่งเล็งอยู่เหนือเรือนชะตา จึงควรระวังการละเมิดสิทธิ ปัญหาการหลบเลี่ยงภาษี หรือสินค้าผิดกฎหมาย จะเป็นเหตุให้คุณเสียทรัพย์ หรือทำให้เดือดร้อนจากการวิ่งเต้นแก้คดี แก้ข้อกล่าวหา ทั้งคุณต้องระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสี ให้รับผิดอย่างไม่มีต้นสายปลายเหตุ สิ่งที่คุณควรทำในเดือนนี้ คือการเลี่ยงที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องผิดกฎหมายอย่างเด็ดขาด ห้ามยุ่งเกี่ยว ก้าวก่ายในปัญหาของผู้อื่น ด้านการงานการค้าระยะนี้ คุณยังต้องระวังเรื่องความขัดแย้ง การทำงานต่างๆ ให้ระวังการไปขัดผลประโยชน์ของผู้อื่น ควรเจรจาอย่างผ่อนปลนด้วยการแบ่งสรรปันส่วน ดีกว่ายอมปะทะให้เกิดกรณีพิพาทขึ้น จะได้ไม่คุ้มเสีย ในด้านการเงินเดือนนี้ยังมีเรื่องให้เสียทรัพย์ และเกิดรายจ่ายยิบย่อยไม่หยุด ดังนั้นการลดความอยากได้บางส่วนของตนเองลง บวกกับทิ้งนิสัยกล้าได้กล้าเสียไปบ้าง จะช่วยให้คุณมีสภาพคล่องลื่นขึ้นมาก เดือนนี้ห้ามคุณละโมบโลภมาก เพราะจะพาตัวคุณให้สูญเสียมากกว่า สำหรับความรักเดือนนี้ดี ถือเป็นเวลาดีในการต่อยอดความสัมพันธ์ของคนโสด ในการสารภาพรักบอกความในใจ สำหรับคนที่คบหาดูใจกันมาระยะหนึ่ง จะมีเกณฑ์ตกลงปลงใจ ลั่นระฆังวิวาห์กันในช่วงนี้ ส่วนด้านสุขภาพโดยรวมพอใช้ ระวังความดันโลหิตสูง อย่างไรก็ดี ควรจะหลีกเลี่ยงอาหารปิ้งย่าง อีกทั้งควรระวังอุบัติเหตุในระหว่างการเดินทางด้วย ด้านญาติมิตรเพื่อนฝูงและการลงทุน เดือนนี้ยังไม่ดีนักค่ะ ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีวอกในเดือนนี้กันค่ะ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่สอง วันที่หก วันที่สิบ วันที่สิบสี่ วันที่สิบแปด วันที่ยี่สิบสอง วันที่ยี่สิบหก และวันที่สามสิบพฤศจิกายน วันถูกโฉลกได้แก่ วันที่เจ็ด และวันที่สิบเก้าพฤศจิกายน วันชงหรือวันปะทะได้แก่ วันที่สี่ วันที่สิบหก และวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายน วันให้ร้ายได้แก่ วันที่หนึ่ง วันที่สิบสาม และวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายน